สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆ คือถ้าคนชอบนะครับสายหลวงปู่ทวดเนี่ยนะ ก็จะนะครับมีพระรุ่นนี้ร่วมเข้าไปในข้อมูลในการศึกษาด้วยนะวันนี้ผมก็นะครับเอาพระเขาเรียกว่าเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็เป็นพระที่หายากนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดขาวแดงนะรุ่นหนึ่งเสาห้าด้วยนะครับ รุ่นหนึ่งเสาห้านะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งวัดถ้ำตลอดเนี่ยปัจจุบันก็จะมีหลวงพ่อกล้ายเนี่ยเป็นนะครับเป็นเจ้าวาดนะคือพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับ มีคนนำไปใช้แล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดเขาเรียกอะไรเกิดประสบการณ์นะเหมือนกับรุ่นสนเจิ้นมันรุ่นนะทุกรุ่นน่ะแต่ว่าการสร้างเนี่ยนะแต่ละวัดเนี่ยมันก็จะนะครับไม่เหมือนกัน แต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะมันเป็นรุ่นแรกไงคำว่ารุ่นแรกก็คือรุ่นที่แบบหนึ่งแหละ การสร้างมันก็จะมีพิธีพิถันขึ้นมาหน่อย มีเอกลักษณ์พิเศษนะครับ คือรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นนะครับรุ่นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งเสาห้านะครับ แล้วก็เป็นหลังเจดีย์ทอง มีเอกลักษณ์เลยนะเขาเรียกว่ารุ่นเจดีย์ทอง หลังเจดีย์ทอง เป็นเอกลักษณ์ของของของรุ่นเลย แล้วก็เป็นรุ่นแรกของทางวัดที่ทำรุ่นนี้ออกมา ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมเคยบอกกับเพื่อนๆไว้ว่านะถ้าเราจะเก็บสะสมพระเนี่ยนะต้องเก็บรุ่นอะไรรุ่นที่หนึ่งรุ่นแรกนะครับ ด้วยเหตุปัจจัยก็คือว่าการเก็บรุ่นแรกหรือเก็บรุ่นหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยละหนึ่งในเรื่องกรรมวิธีนะครับ ในการสร้างหรือขบวนการปลุกเสกอะไรต่างๆมันจะ นะพิถีพิถัน เป็นพิเศษอ่ะ เพราะอะไร ด้วยคำว่ารุ่นแรกเนี่ยมันเป็นรุ่นที่เปิดตัวของนะของวัดหรือว่าของหลวงพ่อหรือของเกจิองค์นั้นเลย นะ เป็นการเปิดตัวการเปิดตัวครั้งแรกยังไงมันก็ต้องดี เพื่อนๆเข้าใจไหมยังไงมันก็ต้องดี มันก็ต้องแบบ สวยงามอ่ะ เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆที่ทำ ด้วยปัจจัยอย่างนี้ไงผมถึงบอกเพื่อนๆว่า ถ้ามีโอกาส ไปเจอพระเนี่ย นะ ถ้าเจอแล้วมันเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยรุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนเก็บก่อน นะ เก็บเลย ราคาไม่พอสู้ไหวเอาเลยเก็บก่อนเก็บก่อน เพราะอะไรว่าวันข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อเลยว่า มันต้อง สร้างมูลค่าให้กับตัวมันเองแน่นอน ถูกไหม สองที่ผมเคยบอกว่าเวลาเก็บผ้าเก็บอะไรอ่ะรุ่นนี้เขามีประสบการณ์ไง อ่ะรุ่นนี้มีประสบการณ์ประสบการณ์เยอะๆโอ้โหมีชื่อมีอะไรอย่างนี้ก็ โอ้โหมันต้องมี คือถ้าจะเล่นแบบเก็งกำไรหรือเล่นเก็บแล้วก็สะสมไว้เนี่ยก็ต้องหาหนึ่งประสบการณ์ยังไงเราเอาไปใช้มันก็เกิดประโยชน์แบบ นะเพราะมันมีประสบการณ์ไง นะครับ ยังไงก็ไม่ตกเทาะไม่ตกรถอ่ะ นะครับรุ่นต่อมาก็คือรุ่นนะ พวกพระที่มันมีอายุนั้นรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยถ้าเราดูเป็นนะ พระที่มีมีอายุนั้นเยอะๆคือเขาเรียกว่าอะไร คือสร้างมาหลายปีแล้วอะเป็นพระเก่าๆพระเกจิเก่าๆพระยุคก่อนก่อนสองพันห้าร้อยหรือว่า หลังสองพันห้าร้อยนิดหน่อยเอาละเอาว่ามีอายุแล้วกันนะถ้าดูเป็นเก็บ นะถ้าดูเป็นเก็บ นะครับ ต่อมาก็คือพระที่มันเป็นเนื้อที่มันสร้างน้อยอะเนื้อทองคำเนื้อเงิน นะเนื้อ เขาเรียกไง เนื้อพิเศษอะ ไม่ใช่เนื้อทองแดงเนื้อทั่วๆไปอะเอาว่าอย่างเงี้ย นะ เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองอะไรเงี้ยมันก็คือบางทีมันเป็นทั่วๆไปไงมันไม่มี มูลค่าในตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเก็บเนื้อเงินเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำก็จะหายากหน่อยเวลาจองมันก็โอ้โหมันต้องจองถ้ารุ่นใหม่นะ หรือพระเก่าๆก็จะหาแทบจะไม่มีนะเพราะคนมันก็หวงกัน นะ แต่ถ้าเพื่อนๆเก็บได้เก็บพวกนี้ไว้นะครับเก็บ นะมันมีเชื่อที่มันมีมูลค่าวันหนึ่งมันต้องมีมูลค่ามีราคาโอเคเพื่อนๆนะดูพระกัน คือลักษณะของนะ รุ่นแรกนะฮะ คือผมดูเนี่ยผมก็ดูดูในทั่วๆไปอะไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับการดูพระผมบอกว่าเนี่ยดูความคมพวกเนี้ย นะ ฮะ สังเกตความคมของพิมพ์พระเนี่ยฮะแห้งพระสามสิบกว่าปี นะครับ เห็นไหมเพื่อน ปีสามสี่สร้างปีสามสี่ก็ตอนนี้ก็น่าจะสามสิบสี่สามสิบห้าปีแล้ว นะ สามสิบสี่ปีหกแปดเห็นไหม คือคือคือสังเกตถ้ามันมีการสัมผัสมันก็จะมีเห็นไหมครับมันก็จะมีความ เขาเรียกไง มีความแห้งอ่ะความแห้งเป็นสำคัญเพื่อนๆเวลาดูพระ สามสี่สิบปีเนี่ยนะแล้วก็ดูผิวพระเนี่ยนะครับคือผมสังเกตนะหลายองค์เนี่ยดูใน ช่องแต่ละบางคนเอาออกมาแล้วอยู่ในหนังสือเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเหมือนแบบพิมพ์ผิวพระจะเป็นแบบตะตะปุ่มตะตะกุตะกุอย่างเงี้ย นะพูดผิดพูดถูกเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะ นะครับลักษณะอย่างเงี้ย คือผิวจะเป็น เหมือนกับมีเม็ดกรวดเม็ดไอ้แร่เม็ดอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือผิวทั่วๆไปนะผมดูนะ ภาพนะครับ เห็นไหมครับ ดูความแห้งดูความคมเพื่อนๆดูเห็นไหมการกดพิมพ์พวกนี้นะ อย่างเงี้ย คือเราต้องดูให้มันได้เหมือนกับทุกครั้งอะเวลาเราดูภาพกด นะกดพิมพ์อย่างเงี้ย ปึ้งเข้าไปเนี่ยมันต้องมี ความคมความแห้ง นะอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆเลยพิมพ์ให้ถูก นะครับ เดี๋ยวนี้หายากเขาบอกสร้างไม่มากเลยนะ สร้างไม่มาก ถ้าพิมพ์ใหญ่หน่อยก็พิมพ์ใหญ่ก็มาคือสร้างอยู่ประมาณพันองค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ การดูเราก็สังเกต เขาเรียกว่า ความคมของพิมพ์ถูกต้องไหมพิมพ์นะพิมพ์มันถูกนะ นะครับ อยู่ประมาณอย่างเงี้ยเวลาสังเกตพระเครื่องไม่มีอะไรที่มันแบบซับซ้อนหรือว่า เป็นเรื่องอะไรที่ยากเลยถ้าเราจะดูนะครับเราก็พยายามไปหาข้อมูลอยากดูอะไรเยอะๆอยากได้ข้อมูลอะไรมันมากๆก็ต้องไปศึกษาใน Google เอา นะ คือผมก็พยายามถ้า มันพอมีอะไรก็อยากจะนำเสนอภาพพวกนี้มีประสบการณ์ครับ มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยมีประสบการณ์ก็อยากให้เพื่อนได้เห็น ได้ชมกัน นะได้ชมกัน เผื่อท่านไปเจอไงเผื่อท่านไปเจอท่านก็เออ เก็บได้ เก็บได้ดีนะครับ คือหลวงปู่ทวดเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าถ้าถ้าเป็นพระที่แบบว่ามีประวัติ หรือมีข่าวมีอะไรดูดีๆแล้วเนี่ยโอ้เก็บแล้วมันมีประโยชน์นะเพื่อนๆนะ เป็นพระมีประสบการณ์อย่างน้อยเนี่ย ได้ราคาขึ้นน่ะผมจะบอกให้นะครับ เก็บไว้นานๆยิ่งนานยิ่งหาไม่มีเนี่ยราคาไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ เก็บนะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆเป็นกำลังใจกัน นะครับโอเคสวัสดีครับ